นี่ครับ ดูหน้าตานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับตาเอกพาลุยนะครับวันนี้ตาเอกมีไก่บ้านตัวใหญ่ๆครับดูดูนะครับ โอ้ สวยๆเลยซื้อเจ้าประจำมาครับไก่นี่ตัวละสองร้อยกว่าบาทเลยนะตอนนี้นะครับ จะมาทำไก่อบโอ่งนะครับโอ่งที่ตาเอกทำไว้เองเลยนะ เป็นสูตรของทางเหนือเลยนะนะครับจะใส่ขมิ้นด้วยนะครับวันนี้ดูเครื่องครับก็มีรากผักชีหอมแดงหอมขาวนะครับตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นนะแล้วก็จะมีเม็ดผักชีนะครับแล้วก็พริกไทยดำนะครับแล้วเครื่องปรุงทั่วไปเลยนะครับเด็ดแน่นอนวันนี้นะครับอยากกินไก่อบโอ่งแบบเหลืองๆหอมๆนะ นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเราหมักไก่ไว้ก่อนนะ นี่ ตำเครื่องก่อนเลยดีกว่าตาเอกอาจจะตำนี่ก่อนเลยนะครับพริกไทยดำนะครับใส่ไปเลยครับ ตามด้วยเม็ดผักชีครับตำหนุนรวมกันไปเลยนะครับ ให้มันหอมๆใส่เยอะหน่อยนะครับ โอเค ครับตามไปเรื่อยครับ ครับ อยากกินครับวันนี้นะครับ ก็เลยสรรหานะครับ เด็ดแน่นอนตาเอกบอกเลยรอบที่แล้วตาเอกทำนะโหหอมแล้วก็อร่อยมากๆครับ ที่ตาเอกตำอยู่นะครับก็เป็น นี่ครับ เม็ดผักชีกับพริกไทยดำนะเดี๋ยวเอาไปคลุกที่หลังเลยนะ คลุกลงกับเครื่องนะเครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงนะครับ มีโอ่งอยู่ครับไม่ได้ใช้นะครับตาเอกก็ผ่านะครับผ่าให้มันมีระบายอากาศนะถ้าไม่มีระบายอากาศนะครับถ้าเราเอาไปอบอาจจะแตกได้นะ เจาะรูไม่ต้องใหญ่ครับ น่าจะพอแล้วเอาแค่หยาบๆพอนะครับพอแล้วครับ พักไว้ก่อนนะครับเทใส่พักไว้ก่อน จากนั้นนะครับนี่เลยเอารากผักชีลงไปตำเลยครับรากผักชีตะไคร้นะ เอาไปตำก่อนครับ เครื่องเทศครับนี่เครื่องเทศนะ สำหรับหมักไก่บ้านของตาเอกนะ วันนี้อร่อยแน่นอนบอกเลย นี่ ตำไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่นะครับตาเอกไปตำมานี่ นะครับเรียบร้อย พอหยาบๆพอนะครับแบบนี้เลย เครื่องนะครับนี่นะครับ หอมมากนะครับใส่ลงไปเลยคลุกกับไก่ที่เราเตรียมไว้เลยนะครับล้างสะอาดแล้วนะครับไก่ รับรองได้เมนูนี้ เหนื่อยตอนตำอย่างเดียวครับ นี่นะครับคลุกไปเลยแล้วเราก็จะมีพริกไทยนะครับพริกไทยกับเม็ดผักชีนะโรยไปด้วยครับ โรยไปด้วยคลุกก่อนแล้วค่อยปรุงรสนะครับคลุกไปก่อน เอาให้เหลืองเลยนะ ครับ ยัดไปในท้องครับ คุณผู้ชม นี่นะ พอถูนิดหน่อยนะครับก็ปรุงรสกันนะครับ ก็จะมีนะนี่ครับซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ฝาเขียวนิดนึงนะ ฝาเขียวนิดนึง น้ำมันหอยหน่อยนึงครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับแล้วก็นี่ครับ รสดีนะครับรสดีหน่อยนึงนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ต้องมีน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับแล้วก็คลุกครับคราวนี้นะครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะครับ นี่ เริ่มเหลืองครับเริ่มหอมขึ้นมานะครับแล้วก็เติม เติมไทยดำ เม็ดผักชีครับ เข้ากันมันจะหอมเลยครับตรงนี้ ทาให้ทั่วท้องเลยนะครับนี่ครับ นี่ คุณผู้ชม นี่ครับ หมักไปเลยนะครับสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับได้แล้วนะครับบางคนไม่พร้อมก็ครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่แต่เราจะหมักไว้แบบนี้นะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับนี่ดูหน้าตานะครับ เครื่องปรุงนิดหน่อยครับเน้นสมุนไพรนะครับสูตรตาเอกนะเดี๋ยวเราก็จะไปก่อไฟนะครับ เตรียมโอ่งนะครับเตรียมเตานะครับไปอบโอ่งกันครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าออกมาหน้าตาจะเหลืองแค่ไหน โอเคนะครับ อบโอ่งอยู่หลังบ้านเลยนะ อันตรายนะครับร้อน โอ้โหเป็นยังไงบ้าง หอมมากๆตอนนี้ตาเอกหอมมากๆเลยนะครับ ลองดู จะหยิบขึ้นมาได้ไหม ครับ เราต้องระวังนะครับ อย่าประมาทนะมันร้อนนะ นี่ ครับเดินมาดู ระวังระวังโดนโอ่งนะครับตากล้อง นี่ครับ อืม ดูครับดู โอ้ยคุณผู้ชม เหลืองแบบนี้เลยอะ น่ากินมากนะครับ โอ้ มาครับคุณผู้ชมมาแล้วไก่อบโอ่งของตาเอกดูดิ น่ากินมากเหลืองอลามนะครับตาเอกเช็คแล้วนะครับสุกแน่นอนนะ โหก็ทำตั้งแต่บ่ายนะครับโหแล้วก็เสร็จประมาณกี่โมงเนี่ยหกโมงกว่านะครับคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆมาดูไก่ใกล้ๆครับ โห ดูดิ เหลืองอลาม นี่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 คองมาดูคองมาดูเดี๋ยวฉีกให้อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห กินแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะฟักมันออกมา ดึงมันออกมา ตาเอกก็ชอบกินไก่ฉีกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตาเอกทำความสะอาดเองนะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห ขออนุญาตนะครับ ร้อนๆกินหนังหืม ที่มาเครื่อง เข้ามาแค่ เอาเครื่องวางวันนี้นะเครื่องอยู่ในพุงเขานะครับ นี่ครับ หืม หืม พระเอกบอกเลยครับว่าอร่อยมากๆอร่อยจริงๆ หืม สุดๆเลยครับ อืม สุดๆเลย ครับอืมดูครับคุณผู้ชม เนื้อฉ่ำๆถ้าอบโอ่งจะมีความฉ่ำแบบนี้นะครับ หืม หืมฟินอ่ะ มันหอมเครื่องเทศนะครับที่เอกตามลงไปนะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรแบบนี้นะเป็นสูตรของทางเหนือนะหืม กินเครื่องเทศธรรมดายังอร่อยเลยอ่ะ หืม อร่อยมากนะครับอร่อยมาก อืม ครับ อร่อยจริง เนื้อเขาจะมีความฉ่ำนะครับถ้าเราไปอบโอ่งนะ อบก็ต้องดูเวลานะถ้าไฟอ่อนก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะ ไม่ต้องรีบครับอบไปเรื่อยเนื้อจะดีนะครับ อืม กระดูกออกก๊อบก๊อบก๊อบเลยนะ กินแบบฉีกแบบนี้อร่อยนะครับแต่เอกชอบกินฉีกนะถ้ามีข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆสักปั้นนะ อร่อยมาก อืมดู อืม อร่อยมาก <laughs> สูตรนี้นะครับ ไม่ต้องมีน้ำจิ้มนะ หอม หอมมากเนี่ยเครื่องเขาอยู่ข้างในนะแล้วก็ฟักเข้ามาแบบนี้เลย นะครับ นี่เครื่องเขานะครับคุณผู้ชมดูดิ สมุนไพร สมุนไพรสุดยอดอ่ะ ไม่ได้อวดตัวเองนะครับอร่อยมากๆลองมาดู คือคือกินแบบนี้เลย อืม อืม อร่อยครับ โห ใส่เครื่องหน่อยเนาะนี่ครับเครื่อง อืม ไม่เหมือนตามร้านนะ ไปดูได้นะครับ ผมบอกเลยไม่เหมือนตามร้านทำเองอร่อยนะครับ เครื่องถึงแน่นอน ใช้เวลาตอนตำนิดนึงเนาะอย่าไปปั่นนะครับ ถ้าปั่นจะไม่อร่อยแบบนี้นะครับ ใส่ใบมะกรูดไปหน่อยหนึ่งนะ จะเพิ่มความหอมได้เยอะเลยนะครับ เอกบอกเลย อันนี้ไม่ไม่ได้กักนะครับ เอามาใบมะกรูดนะครับ ไปซอยนะครับ ใส่ไปหน่อยนึง มันจะเหมือนแบบว่า เหมือนทุ่งทุ่งสมุนไพรเลยอ่ะ นี่ครับ คุณผู้ชม โอเคนะครับ อร่อยมากๆจริงๆนะครับ สุดยอดบรรยาย ดูงี้ทำกินเองตั้งนานแล้วนะ อร่อยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาเอกก็เป็นคลิปสั้นๆนะ อยาก เอาแชร์ประสบการณ์นะครับ การทำไก่อบโอ่งนะครับ ใครมีโอ่งอยู่ก็เจาะรูเล็กๆนะ นะครับ แล้วก็เตาลงไปวางนะครับ แล้วก็เอาไก่ไปหมักเครื่องที่ตาเอกตามที่ตาเอกหมักเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ดูครับดูครับดูครับ โอ้ย กินอย่างนี้นะ อร่อยมาก